คนเราเนี่ยไม่นอนนะได้นานที่สุดกี่วัน ครั้งนี้นะคะเป็น topic ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะคะเขาพูดกันว่าคนเราเนี่ยไม่นอนนะได้นานที่สุดกี่วัน
ครับ ทำไมถึงจะไม่นอนนะครับก็เหนื่อยก็นอนนี่ครับ
คือบางคนก็อยากทำลายสถิติหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคุณหมอ
อ๋อโอเคโอเคได้
มันก็มีการ search หนูไปทำการบ้านมานะคุณหมอเขาบอกว่า
ผมก็ไปค้นมาเหมือนกัน11วันกับ5ชั่วโมง
อันนี้คือนานที่สุด
เป็นลงใน Guinness Book ครับ
โอ้โห
ครับ คนที่นอนหลับไม่ดีเนี่ยอารมณ์แปรปรวนแน่นอนหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายกระฟัดกระเฟียดเรื่องของภูมิคุ้มกันก็มีผล
ค่ะ อืม
นะคนที่นอนไม่พอพักผ่อนไม่พอระยะยาวๆเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะต่ำลงอย่าไปดูพวก Squid Game นะฮะดู Hometown Cha-Cha-Cha แล้วแบบไม่หลับไม่นอนอย่างเงี้ยไม่ได้
ตอนนี้ถึงตอนที่เท่าไหร่แล้วคุณหมอ
อ๋อตอนนี้ก็เปลี่ยนไปดู My Name แล้วครับ
อ๋อ
ต้อง in trend หน่อยนะฮะครับ
ทีนี้มา compensate ได้ไหมแปลว่าขอชดเชยในวันถัดไปหรือภายใน week นั้นร่างกายมันมีการชดเชยให้เราได้ไหมคะหรือว่าจริงๆมันไม่สามารถชดเชยได้
มันไม่ใช่ชดเชยแบบนอน48ได้ทำงาน48วันนี้แล้วนอน48หรือว่านอนดีๆอีกวัน2วันแล้วมันจะกลับมาฟื้นปกตินะฮะ
ได้ไหมคะ
ไอ้ช่วงฟื้นเนี่ยมันใช้เวลายาวกว่านั้น
อ๋อเหรอ
มันต้องเป็นอาทิตย์เลยกว่าร่างกายที่มันจะฟื้นกลับมาได้ในช่วงของวันทำงานเราก็ต้องจัดเวลาให้มันเหมาะสม
อ่าอ่า
นะครับแล้วก็อะไรที่ distract กับการนอนนอน5ทุ่มนะแล้วไปตื่น6โมงกับนอนตี 2แล้วไปตื่น9โมงเนี่ยก็ไม่เหมือนกันฮอร์โมนต่างๆที่ซ่อมแซมร่างกายเนี่ยมันก็
ทำงานได้ไม่เต็มที่ใช่ไหม
ไม่เต็มที่สร้างออกมาได้ไม่ดีนะครับงั้นไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนชั่วโมงในการนอน7ชั่วโมงแล้วแต่ว่าเป็น timing ที่เข้านอนด้วยมันก็มีสารที่ไปช่วยเรื่องของสารสื่อประสาทนะอย่างเช่นเมลาโทนิน
อ่าอ่าอ่า
นะซึ่งเมลาโทนินเนี่ยก็เป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราง่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแสงนะของกลางวันเนี่ยเข้าตาเรา
ค่ะ
นะนาฬิกาในสมองเราก็บอกแล้วว่าเริ่มมืดละ สร้างเมลาโทนินขึ้นมา แต่พอเราไปใช้มือถือบ่อยๆใช้สมาร์ทโฟนที่มันมี blue light มันก็จะทำให้สมองเนี่ยเจอแสงสีฟ้าแล้วมันก็รู้สึกว่าอ๋อนี่ยังกลางวันอยู่มันก็เลยสร้างเมลาโทนินนิดเดียวฉะนั้นเนี่ย
โอเค
พยายามเลี่ยงการใช้พวกนี้แต่ว่าถ้าต้องใช้อยู่เพราะว่าผมก็ต้องใช้ทุกคืน
ค่ะ
ก็ใส่แว่นที่มันเป็นเลนส์ป้องกันแสงสีฟ้าเอาไว้ใช้ตอนกลางคืนหรือว่าเปลี่ยนโหมดให้มันเป็น
อืม
night mode
อือฮึอือฮึ
ก็ช่วยได้พอหลัง 2-3 ทุ่มไปแล้วเนี่ย
ก็ช่วยได้
ในห้องนอนเราเนี่ยก็ dim ไฟนิดนึง นะให้มันเริ่มมืดลงมันก็จะค่อยๆทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะพิมพ์คำถามถามมา
ถามมาครับอยากตอบ
แล้วเดี๋ยวแหวนจะขอนำคำถามนะคะมาถามคุณหมอนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ